สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled Podcast ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบปรัชญา หรือเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่งปรัชญา เราหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกนี้ในมุมที่แตกต่างออกไป เราทุกคนต่างมีสิ่งที่เป็นตุ้มถ่วงอยู่ภายในเวลาที่พบเจอผู้คน เรามีอคติทางความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวอยู่มากมาย ที่พร้อมจะเข้ามามีอิทธิพลต่อการคิดและการตัดสินใจ และก็ยังมีความทรงจำ การรับรู้ และความรู้สึกที่เราเอาไปผูกกับผู้คนที่ได้พบเจอ เราอาจจะจำคำพูดโหดร้ายของใครบางคนได้ขึ้นใจ จนกลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว และสงบเสงี่ยม หรือไม่ก็อาจรู้สึกว่าเสียงของใครบางคนน่าหงุดหงิดจนหันไปคุยกับคนอื่นแทน เราทุกคนต่างก็เอาความเป็นตัวเองเข้าไปมีส่วนในความสัมพันธ์ที่มีกับคนอื่น ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม นี่เป็นสิ่งที่นักเขียนชาวอังกฤษอย่างไอริส เมอร์ด็อก แสดงความไม่เห็นด้วยออกมาขณะที่เธอพูดถึงแนวคิดเรื่องความใส่ใจ attention และหากเราทำตามแนวคิดนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะช่วยนำแสงสว่างและความรักมาให้โลกเรามากขึ้นอย่างแน่นอน ความเป็นนักปรัชญาของเมอร์ด็อกมาก่อนความเป็นนักเขียนนิยายชื่อดัง แต่เราสามารถหาร่องรอยความคิดของเธอได้จากงานเขียนทั้งแนวปรัชญาและนิยาย เมอร์ด็อกต่อต้านแนวคิดสัมพัทธนิยมทางศีลธรรม moral relativism ซึ่งเชื่อว่าศีลธรรมเป็นสิ่งที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนั้น รวมถึงไม่เห็นด้วยกับมุมมองเรื่องความผิดถูกที่ยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลาง เธอเชื่อว่าโลกมีข้อเท็จจริงทางศีลธรรมบางอย่างที่มนุษย์สามารถรับรู้และปฏิบัติตามได้ การกระทำที่เอื้อเฟื้อ โหดร้าย ใจกว้าง หรือเห็นแก่ตัวเป็นการกระทำความดีหรือความชั่วอย่างเป็นภาวะวิสัย เวลาพูดถึงเรื่องจริยธรรม เมอร์ด็อกชอบใช้คำว่าวิสัยทัศน์มากกว่าตัวเลือก เพราะมันเป็นอะไรที่คล้ายกับสัมผัสที่ 6 ที่เราต้องพยายามเข้าให้ถึง เรามองเห็นสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ได้เลือกมัน เพราะฉะนั้นการใส่ใจจะเป็นความสามารถทางศีลธรรมที่มนุษย์ทุกคนมีไว้ใช้ในการมองคนอื่น มันคือการมองแง่ที่ดีที่มีอยู่ในตัวคนอื่น ในสายตาของเมอร์ด็อก การใส่ใจใครสักคน คือการมองด้วยสายตาที่เป็นธรรม และเปี่ยมด้วยความรักไปที่ปัจเจกบุคคล มันคือการรับรู้ตัวตนของคนอื่น โดยไม่ลดทอนความซับซ้อน ความเป็นมา และความแปลกประหลาดของคนคนนั้น ตลอดจนมองแง่ดีที่มีอยู่ในตัวคนอื่น มันคือการยอมรับ เปิดกว้าง ให้กำลังใจ และสนับสนุนมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อน มันคือการไม่จับจ้องไปที่ความผิด หรือความไม่ดีในอดีต เราต้องไม่มีจิตคิดร้าย หรือคาดหวังให้คนอื่นพลาด แต่ควรจะใส่ใจพวกเขาด้วยความหวังและความรัก เราควรมองทุกคนอย่างปราศจากอคติ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เมอร์ด็อกเป็นแฟนตัวยงของฟรอยด์และเธอรู้ดีว่าการละทิ้งทัศนคติหรืออคติที่มีอยู่ เป็นเรื่องยากแค่ไหน เมอร์ด็อกจึงแนะให้เราทำสิ่งที่เธอเรียกว่าการละตัวตน unselfing ซึ่งเป็นการพยายามปล่อยวางอัตตาและอคติในใจของตัวเองลง มันเป็นการเบนสายตาของเราออกไปข้างนอก ไม่ใช่จดจ่ออยู่ที่ประโยชน์ส่วนตัว คราวหน้าที่เจอกับใครสักคน ก็ลองใช้ความใส่ใจของเมอร์ด็อกดู อย่ามองพวกเขาด้วยสายตาแบบที่เคยทำมา แต่ลองมองพวกเขาในแง่ที่ดีที่สุด ลองมองเสมือนว่าพวกเขาเป็นคนที่ไม่อาจทำเรื่องไม่ดี และเป็นคนที่เกิดมาพร้อมความดีงามในตัว ลองมองหาว่าพวกเขามีความสามารถอะไรบ้าง ลองมองไปที่ความซับซ้อนของพวกเขา แล้วตระหนักให้ได้ว่าการเป็นมนุษย์นั้นยากแค่ไหน หากเราทุกคนทำแบบนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า โลกจะดีขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเราทุกคนนะครับล้วนมีอคติที่เกิดขึ้นทั้งแบบรู้ตัว แล้วก็แบบไม่รู้ตัว บางทีเราอาจจะพยายามฝืนแต่มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าอีโก้เนี่ยมากดเราไว้อีกชั้นหนึ่ง ทีนี้ครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีวิธีการลด bias หรือว่าการเข้าใจมันได้ยังไงบ้าง ตามหลักการเรื่อง attention นะครับ ข้อที่ 1 เลยครับ การสังเกตการโดยไม่ตัดสิน non-judgmental observation เมอร์ด็อกเนี่ยเขาแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่เราพบกับสิ่งใหม่ๆนะครับ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยลองใช้วิธีการสังเกตอย่างมีสติ โดยไม่ตัดสินล่วงหน้าว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดี การสังเกตแบบนี้ครับจะเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง แทนที่จะยึดติดกับความคิดที่เราเคยมีมา ตัวอย่างครับ ลองนึกถึงเพื่อนร่วมงานที่มีความเห็นต่างจากเรา หากเราตัดสินว่าความเห็นของเขาผิด โดยทันทีเนี่ยเราคงไม่ได้เรียนรู้หรือว่าเข้าใจมุมมองของเขาเลย แต่ถ้าหากเราฟังด้วยความใส่ใจและไม่ตัดสินเนี่ย เราอาจจะเห็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เป็นโมเดลการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆนะครับที่มีชื่อว่า DIVE ครับเขาอยากให้มองแบบนี้ครับ สมมติว่ามีรูปช้าง คุณผู้ฟังเห็นช้าง คุณผู้ฟังก็พูดออกมาว่าช้างเลย ทีนี้ครับจริงๆแล้วกระบวนการในสมองเนี่ยมันผ่านตั้งหลายขั้นตอนก่อนที่จะเป็นช้างออกมานะครับ แต่มันเร็วมากเป็น millisec เลยจนเราตอบออกมาว่าเป็นช้าง แต่ทีนี้ครับถ้าเราลงไปซอยย่อยๆของ millisec นั้นนะครับ เราจะเจอว่าเอ๊ะมันมีประมาณ 4 ขั้นตอนที่เกิดขึ้นจริงๆมันคงมีมากกว่านี้นะครับ แต่เพื่อให้เราได้ชะลอความคิดตัวเอง แล้วก็มาคิดถี่ถ้วนกับมันว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ย4ขั้นตอนเป็นดังนี้เลยครับ D ตัวแรกครับ describe ครับว่าเฮ้ยเราเห็นอะไร จากสัมผัสทั้ง 5 ของเรารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยเราเห็นอะไรเรารับรู้อะไร ยังไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่สนใจแค่ว่าเรารู้สึกร้อน รู้สึกเย็น ได้กลิ่นหอม ได้กลิ่นแบบนี้ สัมผัสเรียบ สัมผัสหยาบ นี่คือขั้นตอนที่ 1 เลยครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับตัว I interpret ครับผม แล้วมันทำให้เรารู้สึกยังไง อาจจะใช้ 5W1H ก็ได้นะครับในการถามคำถามตัวเอง แล้วก็แค่บอกว่ามันเป็นยังไง ตัวที่ 3 ครับ ตัว V ครับ verify แล้วเราจะสามารถเช็คได้ยังไงครับ เราสามารถถามใครได้ไหม โดยปกติแล้วสมองเราก็จะไป recheck กับ memories ของเรา ความรู้ของเรา หรือสิ่งที่อยู่ในสมองเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าเราสามารถชะลอความคิด แล้วไปถามผู้รู้ ไปถามคนที่มีข้อมูลจริงๆเนี่ย ก็จะทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้นมากขึ้นไปอีก และตัวสุดท้ายตัวที่ 4 ครับ ตัว E ครับ evaluate ครับ หลังจากที่เราได้รับรู้ว่าเราเห็นอะไร และเรารู้สึกยังไง รวมไปถึง recheck ข้อมูลแล้วด้วย ขั้นสุดท้ายก็คือการรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีช่วงเวลาที่ให้เราเนี่ยได้คิดกับมันอย่างเต็มที่ รวมไปถึงไปหาข้อมูลเพิ่มด้วย และลองกลับมาคิดกับมันใหม่ เช่นตอนแรกเราอาจจะคิดว่าช้างเนี่ยเหม็น แต่พอเราไปถามผู้รู้แล้วเขาอาจจะตอบว่าเฮ้ยมันเป็นกลิ่นแบบนี้ แล้วพอเรามาตอบตัวเองทีหนึ่งในช่วง evaluate เนี่ย เราอาจจะตอบได้ว่าเออมันก็เป็นกลิ่นปกตินี่นา มันก็ไม่ได้เหม็นกว่าอย่างอื่นสักเท่าไหร่หรอก หรือมันก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้น เห็นไหมครับ ทีเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเปรียบเทียบ culture เปรียบเทียบหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รวมไปถึงเปรียบเทียบอคติตัวเองได้ด้วยนะ ทีนี้เราก็จะสามารถรู้แล้วว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราพูดออกไปตั้งแต่แรกเนี่ยว่าช้างเหม็น มันเป็น opinion หรือว่าจริง ๆ เป็นอคติ หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ที่อยู่ในตัวเรา ย้อนกลับมาที่การลดอคตินะครับ ข้อที่ 2 คือการฝึกความสงบครับ cultivating stillness การใส่ใจอย่างแท้จริงนะครับ ต้องใช้ความสงบแล้วก็การฝึกสมาธิ เมอร์ด็อกเนี่ยเขาเชื่อว่าการลดอคติต้องเริ่มจากการทำจิตใจให้สงบ เพื่อให้เราไม่รีบเร่งในการตัดสินสิ่งต่างๆ การฝึกสมาธิช่วยให้เรามองโลก และผู้คนรอบตัวอย่างชัดเจน เราลดอารมณ์ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอคติ ตัวอย่างครับ ลองสละเวลาวันละไม่กี่นาทีเนี่ยเพื่อทำสมาธิหรือฝึกหายใจลึกๆ การฝึกนี้จะช่วยให้เราจิตใจสงบ และช่วยให้เราเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยมีสติ ไม่เร่งด่วนในการตัดสิน ข้อที่ 3 ครับ การมองเห็นผู้อื่นในมุมที่เป็นมนุษย์ seeing others as people not objects ไอริส เมอร์ด็อกนะครับเชื่อว่าการใส่ใจนั้นหมายถึงการมองเห็นผู้อื่นเป็นมนุษย์ แทนที่จะมองเขาเป็นเพียงตัวละครในชีวิตของเรา โดยการที่เห็นเขาเป็นมนุษย์เนี่ยที่มีความคิด มีความรู้สึกนะ จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการลดทอนผู้อื่น เป็นเพียงบทบาท หรือว่าแค่ตำแหน่งในชีวิตแค่นั้นเอง ตัวอย่างครับ เมื่อคุณโต้เถียงกับใครสักคน ลองตั้งใจฟังเขาดู และคิดว่าทำไมเขาถึงมีความคิดเช่นนั้น การมองเห็นเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความเชื่อ มีประสบการณ์ที่ต่างไปจากเรา มีช่วงเวลาวัยเด็กที่ต่างไป หรือแม้กระทั่งเป็นตัวเขาก็ต่างกับเราแค่ไหนแล้วครับ จะช่วยให้เราเข้าใจเขาได้มากขึ้น และทำให้การสนทนาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจได้มากขึ้นไปอีก แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าการลดอคติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราปฏิเสธความคิดตัวเองหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปหรือเปล่า ต้องบอกว่ามันกลับกันเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่มันเป็นการเปิดใจให้เราเห็นมุมมองที่ต่างกันไป อย่างที่บอกครับ โลกใบนี้มีความเห็นที่ต่างกันเยอะแยะมากมาย และถ้าเราไม่คิดว่ามันมีเนี่ย เราก็จะไม่เปิดรับมันเลย เหมือนที่เขาบอกเลยครับบอกความดีความใส่ใจศีลธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลือกนะ มันไม่ใช่การที่เราเลือกว่าเราจะทำแบบนี้ เราเลือกที่จะทำแบบนั้น แต่มันต้องเริ่มตั้งแต่มุมมองเลยครับ ว่าเราเห็นสิ่งดีๆ เห็นศีลธรรม เห็นความดีที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า มันเลยเป็นวิสัยทัศน์ครับผม เลยเป็นมุมมองของเราเนี่ยแหละ ที่เห็นแล้วจะเลือกปฏิบัติหรือไม่ ขอบคุณที่ร่วมติดตาม Philosophy Unveiled มาถึงตอนที่ 44 แล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความเห็น หรือมีข้อติชมใดๆเกี่ยวกับรายการเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องบอกตามตรงเลยว่าไม่รู้จริงๆนะ ว่าเนื้อหาที่ทำออกมาเนี่ยมันดีหรือยัง หรือว่ามันเพียงพอไหม ก็อยากจะได้ความเห็นจากคุณผู้ฟังเนี่ยแหละ มาช่วยปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมเนื้อหาของ Philosophy Unveiled เนี่ยให้ดีขึ้นไปอีก ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ